สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนหน้านิ่มนมสดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาหน้าเค้กหน้านิ่มนมสดแบบนี้เลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นเค้กเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ นี่นะคะ เนื้อข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะตักให้ดูอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ เนื้อเค้กข้างในก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราไปดูส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะค่ะ จากนั้นค่ะเรามาเตรียมไข่ไก่ค่ะ เราใช้ไข่ไก่สามฟองแบบนี้ค่ะ ในคลิปนี้ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ ตอกลงไปในชามเลยค่ะ หลังจากเราตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆทำการแยกแบบนี้เลยค่ะ หลังจากเราแยกไข่แดงและไข่ขาวเสร็จแล้ว เราจะทำส่วนของไข่แดงก่อนค่ะ ไข่ จากนั้นค่ะ เราจะใช้นมสดค่ะ สามช้อนโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันเราใช้ สองช้อนโต๊ะค่ะ ในคลิปนี้ใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ จะเป็นน้ำมันชนิดอื่นก็ได้ค่ะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มค่ะ จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีก่อนค่ะ นี่นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นค่ะ เราไปเตรียมแป้งเค้กค่ะ แป้งเค้กเราใช้ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวง แบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ทำการร่อนแป้งเค้กให้เรียบร้อยเลยค่ะ แป้งเค้กจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้เราใช้เป็นยี่ห้อมงกุฎม่วงค่ะจากนั้นค่ะ ทำการคนส่วนผสมนะคะ จนเขาไม่มีเม็ดแป้งค่ะ เขาจะเนียนเข้ากันดีค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็มาทำส่วนของไข่ขาวค่ะ เราจะตีด้วยสปีดต่ำสุดค่ะ เป็นเวลา สองนาทีค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลา สองนาทีค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเตรียมน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราใช้ หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง แบ่งใส่สามครั้งค่ะ อันนี้ใส่น้ำตาลครั้งที่หนึ่งค่ะ ตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ จากนั้นค่ะ พอครบเวลาค่ะ ก็ใส่น้ำตาลครั้งที่สองลงไปเลยค่ะ และก็ตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีเช่นเดิมค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่น้ำตาลครั้งที่สามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีค่ะพอครบเวลา สามสิบ วินาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะตีด้วยสปีดต่ำสุดค่ะ เป็นเวลา สองถึงสาม นาทีนะคะ หรือจนกว่าเขาจะตั้งยอดนะคะ ตั้งยอดประมาณไหนก็เอาประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ แต่ตั้งยอดประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะ ทำการแบ่งส่วนผสมนะคะ ของไข่ขาวค่ะ เราจะทำการแบ่งสองครั้งค่ะ ค่อยๆคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ไข่ขาวครั้งที่สองลงไปเลยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันดีแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการเตรียมพิมพ์นะคะ อันนี้เราจะใช้พิมพ์ขนาดเบอร์ สี่สามสามศูนย์ นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้แพ็คหนึ่งเราซื้อมาก็ประมาณ สามสิบ บาทจะได้ สิบ สิบ ชิ้นนะคะ แต่ว่าในสูตรนี้เราทำได้ สิบสอง ถ้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตักแบ่งแบบนี้ได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เขี่ยเขี่ยเขี่ยนะคะ สักเล็กน้อยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะเกลี่ยทุกถ้วยแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ ก็จะทำการนำไปอบนะคะ ในหม้ออบลมร้อนค่ะ เราจะอบทีละ หก ถ้วยแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะทำการอบอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หม้ออบลมร้อนใครเตาไฟแรงก็ใช้มา หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เวลาที่ใช้ในการอบก็คือ ยี่สิบ นาทีค่ะ สำหรับเตาอบใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากเราอบเสร็จเราก็จะคว่ำพิมพ์ไว้แบบนี้ค่ะ สาเหตุที่เราคว่ำพิมพ์แบบนี้นะคะ เพื่อว่ากันไม่ให้เค้กเขาหดเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วพักให้เขาเย็นก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เรามาทำส่วนของหน้านิ่มค่ะ เราจะใช้นมสดรสจืดค่ะ เจ็ด ช้อนโต๊ะแบบนี้ ผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดเราใช้ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เทผสมกันแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราต้องทำการคนผสมส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีค่ะ แล้วเราก็จะไปตั้งกระทะค่ะ เราใช้น้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตามด้วยผงวุ้นค่ะ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา แล้วเราก็ตั้งไฟนะคะ ต้มจนน้ำเดือดและผงวุ้นละลายหมดเลยค่ะ นี่นะคะ พอเดือดแบบนี้นะคะ เราต้องมั่นใจว่าผงวุ้นเราละลายหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราใช้ หนึ่งส่วนสอง ถ้วยตวงค่ะ เทลงไปได้เลยค่ะ พอใส่น้ำตาลแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะต้มจนน้ำตาลเขาละลายหมดเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้ว เราก็จะนำนมกับแป้งข้าวโพดที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ คนส่วนผสมก่อนเทนะคะ พอเราเทแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะทำการต้มไปค่ะ จนเขาเดือดและเหนียวข้นแบบนี้ค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พอปิดไฟแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยสดลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สำหรับใครไม่มีเนยสดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้เราใส่เพื่อว่าเค้กหน้านิ่มของเราจะได้เงาๆสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นคนจนเนยสดเขาละลายค่ะ พอเนยสดละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปราดเค้กของเราค่ะ นี่นะคะ พอคว่ำแบบนี้เขาก็จะไม่หดเยอะค่ะ ก็จะหดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะนำหน้านิ่มของเราราดลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆราดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะค่อยทำจนครบหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กนมสดหน้านิ่มค่ะ ถ้าเราไม่แต่งหน้าก็หน้าหน้าเขาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราก็จะแต่งหน้าสักเล็กน้อยค่ะ อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมผสมกับช็อกโกแลตนะคะ และก็ใส่สีผสมอาหารด้วยค่ะ แล้วก็จะราดแต่งสักเล็กน้อยค่ะ หรือเราจะแต่งแบบอื่นก็ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะ top ข้างหน้าด้วยเยลลี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กนมสดหน้านิ่มนะคะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนโดยประมาณเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ